คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าเวลาเกิดปรากฏการณ์อย่างภูเขาไฟระเบิดใต้น้ำนี่นะครับน้ำที่มีอุณหภูมิสูงเนี่ยจะเคลื่อนสู่ตรงผิวน้ำที่มีอุณหภูมิต่ำกว่านี่ได้อย่างไรวันนี้เรามีการทดลองง่ายๆเนี่ยที่จะมาแสดงปรากฏการณ์นี้ให้เห็นนะครับผมมีอ่างน้ำที่ใส่น้ำเย็นแล้วก็อันนี้ก็คือ เอ่อเหยือกน้ำนะครับที่ผมจะเทน้ำเย็นลงไป คราวนี้เนี่ยมีขวดอยู่ใบหนึ่งก็เป็นขวดปากกว้างผมก็จะเทน้ำร้อนใส่ขวดปากกว้างนี้นะครับ เห็นนะครับ อ่ะ มันน้ำร้อนเกือบเต็ม ก็จะใช้สีผสมอาหารนี่นะครับ ใช้สีแดงนี่ ต้องระวังนิดหนึ่ง ก็จะหยดสี แล้วก็รอให้สี กระจายไปทั่ว ค่อยๆคีบขวดนี้ ซึ่งมีน้ำร้อน ที่มีสีแดง แล้วก็ ใส่ลงไปใน อ่างน้ำที่มีน้ำเย็นอยู่นะครับดูนะครับว่า จะเป็นอย่างไร อ่ะคราวนี้ ผมก็จะมีขวดหนึ่งซึ่งเป็นขวดปากแคบนะครับเราก็มาดูกันว่าระหว่างขวดปากกว้างกับขวดปากแคบนี้ สี ในขวดไหนจะจางเร็วกว่ากันนะครับ ก็เติมน้ำลงในขวดปากแคบเหมือนเดิมอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึง เหมือนเดิมเติมสี หลังจากนั้นผมก็ใช้ครีม คีบขวดนี้แล้วก็มาวางในอ่างน้ำนะครับ จะเห็นได้ว่าความเร็วของสีเมื่อเปรียบเทียบกันทั้งสองนะครับความเร็วจากขวดปากแคบเนี่ยสีมันจะออกเร็วกว่าขวดปากกว้าง การทดลองนี้ก็เป็นการทดลองง่ายๆนะครับที่แสดงให้เห็นถึงปรากฏการณ์ที่ผมเอ่ยไปในตอนต้นนะครับคราวนี้คุณผู้ชมก็คงอยากจะทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมจะไปเฉลยให้ฟังครับ ที่เป็นแบบนี้เพราะน้ำร้อนเบากว่าน้ำเย็นนะครับจึงลอยขึ้นสู่ผิวด้านบนของตู้กระจกในขณะเดียวกันน้ำเย็นก็จะเข้าไปแทนที่น้ำร้อนในขวดทำให้เกิดการผสมผสานกันทิ้งไว้สักครู่หนึ่งน้ำในตู้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเดียวกันครับการทดลองนี้ก็คล้ายกับปรากฏการณ์ของภูเขาไฟระเบิดใต้น้ำเพียงแต่ว่าภูเขาไฟจริงๆจะมีแรงดันทำให้เกิดการพุ่งขึ้นของน้ำแรงแล้วก็เร็วกว่าที่เห็นในการทดลองนี้ครับ เราสามารถนำความรู้เกี่ยวกับความหนาแน่นมาใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับอย่างเช่นว่าถ้าเราบรรจุก๊าซที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าอากาศเข้าไปในลูกโป่งหรือว่าบอลลูนก็จะทำให้ลูกโป่งหรือบอลลูนเนี่ยลอยได้ไงล่ะครับ